ตอนที่สิบห้า ข้อเสนอของนายหน้า รถของชาญมาถึงหอพักในช่วงค่ำ ทั้งแวะกินข้าวและฝ่ารถติด ไปแล้วนะ เธอปลดเข็มขัดนิรภัยเตรียมลง เดี๋ยวสิ ว้าย ดาหวันร้องเมื่อพนักพิงถูกดันจนหงายหลังนอนราบ ชาญก้มหน้ามาหา เฮียอย่า เดี๋ยวมีคนเห็น ถึงฟ้าจะมืดสนิทแต่ยังมีผู้คนเดินผ่าน ขอจูบลาหน่อย ปากบอกแบบนั้น แต่เขากลับไม่ได้จูบ มือสากล้วงเข้าเสื้อตัวสั้น เขี่ยยอดป้านให้แข็งชัน เจ้าของหลับตาส่งเสียงครางด้วยความสุข ปล่อยให้เขาถลกชายเสื้อดูดกินจนหนำใจ ดาหวันเคลิบเคลิ้มกับปลายลิ้น หรี่ตามองแสงสีเหลืองจากเสาไฟฟ้า แอ่นกายตามริมฝีปาก ลืมกลัวว่าจะมีใครผ่านมาเห็น ขึ้นไปได้แล้ว ไว้จะมาหาอีก เขายอมผละจากอกอิ่ม ดาหวันดึงเสื้อปิดให้เรียบร้อยแล้วลงจากรถทันที ยืนมองเขาจากไปโดยไม่มีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มร้ายกาจ พอหันหลังกลับเห็นมาวินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หินใกล้ทางเข้า ข้างกายมีกระเป๋าเสื้อผ้า มาวินนั่งรอนิ้งอยู่ตรงนี้นานแล้ว จึงบังเอิญได้เห็นดาหวันพลอดรักกับคนที่เพิ่งทำร้ายเขา เสียหน้าและอับอายจนต้องรีบไปหยิบของที่เธอลืมทิ้งไว้บนรถเมื่อวันก่อน ตุบ ชายหนุ่มเหวี่ยงกระเป๋าอัดเข้ากับลำตัวของดาหวันอย่างแรง คนตัวเซได้แต่กอดกระเป๋าไว้แน่น พี่วิน ดาหวันหน้าเสีย เรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หน้าด้านเกินกว่าจะหาอะไรมาเปรียบจริงๆ ถ้าไม่เห็นกับตาวันนี้ พี่คงนึกเสียใจที่ทิ้งเธอไว้กับมัน พี่จะเสียใจทำไม ก็แค่เอาเล่นๆไม่ใช่หรอ นี่คงมาหานิ้งสินะ ดาขอให้พี่ได้ความรักคืน จะได้ไม่ต้องมาเกือกกลัวกับของไร้ค่าอีก ดาหวันกลั้นน้ำตารีบเดินหนี วัวเคยค้าม้าเคยขี่ คงเร้าใจมากละสิ เสียงมาวินพูดไล่หลังด้วยความเจ็บใจ ดาหวันไม่อยากต่อปากต่อคำรีบเดินให้ถึงห้อง ร้องไห้โฮเมื่อประตูปิดสนิท เธอไม่ได้อยากมีสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตา แต่ชะตากรรมพาให้เจอแต่คนใจร้าย แม้แต่ชาญก็ใช่ว่าเขาจะดีด้วยจริง ในชั่วโมงเรียนดาหวันเหม่อลอยหลบมุมอยู่หลังห้อง ไม่มีเพื่อนและไม่กล้าสู้หน้านิ้ง ไม่มีความสุข เริ่มขาดเรียน ยิ่งวันนี้มาวินมาป้วนเปี้ยนแถวห้อง เธอจึงกลับหอเลี่ยงการเผชิญหน้า เฮีย ดาหวันลอบถอนใจเมื่อเห็นเขามายืนรอหน้าหอพัก เลิกเรียนแล้วเหรอ ดาหวันพยักหน้า โดยไม่บอกว่ากลับมาเพราะไม่อยากเรียน เฮียมาทำอะไร มารับไง พรุ่งนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ ไปเก็บเสื้อผ้าสิ ดาหวันเดินนำขึ้นตึก เก็บเสื้อผ้าหลายชุดใส่กระเป๋า ชาญยืนมองทรวดทรงอ้อนแอ้นที่เขาไม่ได้กลืนกินมาเกือบสัปดาห์ เฮีย ดาเก็บของอยู่นะ ดาหวันพยายามเอียงหลบแต่ไม่พ้นวงแขน อยากเอาตอนใส่ชุดนี้ ได้ไหม อืม ดาหวันนิ่งไปอึดใจก่อนตอบรับ เฮีย ดาหวันเรียกหลังจากนั่งเงียบบนรถมานาน หือ ดาถามหน่อยได้ไหม ว่ามาสิ เฮียเลิกเกลียดดาแล้วเหรอ คนถูกถามขมวดคิ้ว คิดอะไรอยู่ แค่อยากรู้ใจเฮีย ว่าเลิกโกรธเกลียดดาหรือยัง งั้นมั้ง ไม่รู้จะเกลียดไปทำไม ดาหวันจ้องมองใบหน้าคมเข้ม โดยไม่เห็นแววตาภายใต้แว่นกันแดด ถอนหายใจเบาๆ ล้มตัวลงนอนหนุนตักคนขับรถ เขาชะงักเล็กน้อยแต่ทำเหมือนไม่คิดอะไร เฮีย ขอโทษนะ ดาไม่ได้ตั้งใจ มีน้ำตาไหลออกหางตาเพียงหนึ่งหยด ดาหวันรีบกระพริบตากลืนมันลงไป แค่ไม่กี่นาที เธอก็ลุกขึ้นนั่ง หันหน้ามองนอกหน้าต่างแล้วนอนหลับตลอดทาง เกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ทั้งคู่ขลุกอยู่ด้วยกัน ดาหวันไม่ร่ำร้องกลับกรุงเทพ จนชาญแปลกใจแต่ไม่คิดถาม เพราะสนใจเนื้อหนังมังสา กับลีลารักร้อนแรงที่เธอปรนเปรอให้ไม่ขาด อีกสองวันดาจะกลับนะ ดาหวันคิดได้แล้วว่าควรกลับไปลงทะเบียนเรียนใหม่ วิชาที่ไม่ได้เข้าสอบเมื่อตอนซัมเมอร์ จะเปิดให้เรียนอีกครั้งในปีการศึกษาหน้า ได้ เดี๋ยวเฮียไปส่ง ดาหวันยืดตัวหอมแก้มสากแล้วหลับตากอดเขาในความมืด ชายหนุ่มไม่กอดตอบ หลับตานอนอย่างไร้ความรู้สึก สองวันต่อมา ขอแวะเข้าห้องน้ำหน่อย ชาญเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันทันทีโดยไม่รอคำตอบ ดาหวันนั่งมองผู้คนเดินขวักไขว่ผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อ ระหว่างรอเขาไปส่งกลับหอพัก ได้ยินเสียงปิดประตูรถมากกว่าหนึ่งครั้ง แปลกใจจนต้องหันไปมองเบาะคนขับ คุณ ขึ้นรถผิดคันแล้ว ดาหวันเสียงดังเมื่อคนที่ขึ้นมาไม่ใช่ชาญ ไม่ผิดหรอกคนสวย ชายแปลกหน้ากดล็อกประตู ชายอีกคนบนเบาะหลังยื่นของมีคมจี้เอว ว้าย อะไรเนี่ย พวกแกจะปล้นเหรอ ฉันไม่มีเงินให้หรอก ดาหวันหวาดกลัวพยายามถ่วงเวลารอชาญออกจากห้องน้ำ อย่าแหกปาก ไม่งั้นไส้ไหล ออกรถเลยลูกพี่ ชายด้านหลังกดมือหนัก รถเคลื่อนออกทันที จอดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอยากได้รถก็ปล่อยฉันลงก่อน ทั้งสองคนไม่ตอบ และไม่มีท่าทีจะหยุดรถ เธอจึงค่อยๆล้วงเข้ากระเป๋า เพื่อแอบกดโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ ผลัก เฮ้ย ลูกพี่ คนนั่งเบาะหลังอ้าปากค้าง เมื่อหญิงสาวโดนลูกพี่ฟาดหลังมือใส่จนสลบ มันจะโทรหาพ่อมึงอยู่แล้ว ยังนั่งซื่อบื้ออยู่ได้ โดนลูกพี่ด่าจึงรีบดึงกระเป๋าบนตักหญิงสาวออก เห็นโทรศัพท์ถูกกำไว้ในมือ โห ลูกพี่รู้ได้ไงวะ ถ้ากูไม่รู้จะเป็นลูกพี่มึงได้เหรอ จ้องมันเอาไว้ให้ดี เผื่อตื่นมาแผลงฤทธิ์อีก ชายลูกพี่ออกคำสั่งและเร่งความเร็วให้ถึงที่หมายก่อนเหยื่อจะตื่น ดาหวันตื่นขึ้นในห้องสี่เหลี่ยมหรูหรา มีเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงกว่าที่เคยใช้หลายเท่า ตั้งใจจะเดินสำรวจ แต่มีคนเปิดประตูห้องเสียก่อน เป็นชายมีอายุเดินเข้ามาและกดล็อกทันที คุณเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน ดาหวันถามเสียงสั่นถอยหลังสุดขอบเตียง ฉันชื่ออดุล ที่นี่บ้านของฉันเอง ถ้ารู้ว่าหนูสวยขนาดนี้ ฉันต้องยกเลิกทริปยุโรปแน่นอน เขาพูดพร้อมกับปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของตนไปด้วย นี่ลุงจะทำอะไร ดาหวันผวาจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ จุจุ หนูพูดไม่น่ารักเลย เรียกฉันว่าท่านดีกว่า อดุลถอดเสื้อผ้าออกหมด ถึงอายุไม่น้อย แต่สภาพร่างกายไม่ได้หย่อนยานย่ำแย่ เพราะชอบออกกำลังกายทั้งในสนามกอล์ฟและบนเตียง ลุงต้องเข้าใจผิดแน่ๆ หนูไม่เคยรู้จักลุง ลูกน้องของลุงจับผิดคนแล้ว ดาหวันลนลานเมื่ออดุลไม่สนใจฟังสิ่งที่เธอพูด หยิบถุงยางครอบบนส่วนแข็งจัด เดินอาดอาดขึ้นเตียง คว้าจับข้อเท้าเล็ก แต่หญิงสาวเบี่ยงตัวหนีว่องไว ต้องแบบนี้สิถึงจะสนุก ไอ้ชาญนี่มันตาแหลมจริงๆ ว่า ว่าไงนะ ลุงพูดว่าอะไร เมื่อกี้ลุงพูดถึงใคร ดาหวันแผดเสียงอยากขอให้ตัวเองได้ยินผิด มานี่ อดุลอาศัยจังหวะเผลอ กระชากตัวเธอเข้าหา ดาหวันเสียหลักหน้าคว่ำไปบนที่นอน ถูกขึ้นนั่งทับบนบั้นท้ายจนแทบหายใจไม่ออก ปล่อยนะไอ้แก่บ้ากาม ดาหวันดิ้นสองมือปัดป่ายพยายามต่อสู้กับคนด้านหลัง ตอนที่สิบหก บทเรียนอันแสนทรมาน มึงมายืนทำอะไรตรงนี้วะไอ้ชาญ กูนึกว่ากลับไปแล้ว กำลังจะให้คนเอารถไปคืน คนพูดโยนกุญแจรถลอยหวือไปให้ พี่เสือ ชาญคว้ากุญแจจากกลางอากาศแล้วยืนท่าเดิม เสือมองบานประตูปิดสนิท แต่ยังได้ยินเสียงหวีดร้องของคนในห้อง มึงร้อนเงินเหรอ ถึงได้เอาเมียมาขายให้ท่าน แต่ก็ดูท่าจะได้คุ้มอยู่นะ เสือมองซองสีน้ำตาลหนาในมือของชาญ เมียงั้นเหรอ เฮ้อ ชาญแค่นยิ้ม บอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง จะสะใจก็ไม่ใช่ จะว่าเสียใจก็ไม่แน่ใจนัก ห้าแสนในมือ คุ้มอย่างที่เสือพูดไม่มีผิด แต่ที่ได้มากขนาดนี้ เพราะมีความดีความชอบจากการทำงานอื่นด้วย จะรอรับกลับบ้านเลยเหรอวะ เสียงดังขนาดนี้กูว่าท่านไม่ปล่อยออกมาง่ายๆหรอก น่าจะโดนอีกหลายวัน เสือคาดเดาตามประสบการณ์ เขาเป็นลูกน้องเก่าแก่ของอดุลตั้งแต่ก่อนติดคุกด้วยซ้ำ เปล่า ก็แค่อยากรู้ เห็นท่านอดุลถูกใจ ผมก็สบายใจ เขารู้รสนิยมของอดุล ถ้าได้ถูกใจใครขึ้นมา รับรองว่าปางตาย และดูท่าดาหวันจะเข้าข่ายนั้น ชาญกลับเมื่อได้ฟังเสียงสะอื้นจนพอใจ เขาตอบตัวเองไม่ได้ว่าบทเรียนนี้สาสมกับความแค้นหรือยัง นึกถึงวันที่ต้องทนทรมานในคุกก็ยิ่งเจ็บใจ มือกำพวงมาลัยรถยนต์แน่น ถ้าวันนั้นไม่ได้เสือ ไม่มีท่านอดุล เขาก็คงไม่มีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ เฮ้ย น้องใหม่นี่หว่า เสียงขาใหญ่ในคุกลอยมา พร้อมกลุ่มคนมากมายห้อมล้อมเขา ครั้งนั้นชาญถูกตัดสินให้จำคุกสิบปีทั้งที่ไม่มีความผิด แต่เหมือนหลายอย่างเป็นใจ เขาไม่สามารถหาหลักฐานมาสู้คดีได้ พวกมึงอย่ามายุ่งกับกู เขาหงุดหงิดกับชีวิตที่ต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า เฮ้ย พี่ตัวอุตส่าห์ลดตัวมาคุยด้วย ทำเป็นหยิ่ง อยากตายหรือไงวะ ชาญถูกลูกน้องของตัวผลักอก เขาสวนหมัดกลับไปไม่ต้องคิด เกิดการตะลุมบอนขึ้น เขาถูกรุม จับมันลุกขึ้น ถอดกางเกงออก ตัวสั่งเสียงเหี้ยม ชาญร่างกายสะบักสะบอมถูกหิ้วแขนให้ลอยขึ้นกลางอากาศ อย่า ชาญพยายามสะบัดคนที่ยึดแขนขาเขา แต่คนเหล่านั้นมีพละกำลังมากกว่า ขาวนี่หว่ามึง เข้ามาใหม่อย่าห้าว ไม่งั้นจะโดนรับน้องแบบนี้ ตัวสาวรูดของรักสองสามที โอ๊ย ปล่อยกู โอ๊ย โอ๊ย ชาญร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่หลายนาทีกว่าจะมีคนเข้ามาช่วย เสือเป็นขาใหญ่อีกกลุ่มไม่ถูกกับตัว ต่างมีคนหนุนหลัง แต่ฝ่ายเสือนั้นมีอิทธิพลมากกว่า เพราะอดุลเป็นนายตำรวจใหญ่ใกล้เกษียณ ชาญเลือกเข้าพวกกับเสือทันทีเพื่อเอาชีวิตรอด เด็กใหม่เพิ่งมาถึงสิมึง ข้อหาอะไรล่ะ เสือถาม ยาเสพติด ผมเป็นแพะถูกใส่ความ ชาญนั่งกุมท้องพูดด้วยความเจ็บแค้น แล้วไงวะ ใครๆก็ไม่อยากเป็นคนผิด แต่ในเมื่อสู้กับอิทธิพลไม่ได้ มึงก็ต้องยอมรับชะตากรรมไป คำพูดของเสือทำให้ชาญต้องปาดน้ำตา อนาคตของเขาพังทลายเพราะคำให้การเท็จของเด็กนั่นคนเดียว จากนั้นเขาใช้ชีวิตเป็นผู้ติดตามเสือ และมีอำนาจมืดช่วยให้พ้นโทษออกมาพร้อมเสือในปีที่สี่ แล้วทำงานภายใต้ร่มเงาของอดุลตั้งแต่นั้น ดาหวันถูกขังไว้ถึงหนึ่งสัปดาห์ ในที่สุดอดุลยอมปล่อยเธอเป็นอิสระ อีกเดี๋ยวฉันจะมีแขก เธอใส่เสื้อผ้าแล้วรีบกลับไปซะ อดุลนุ่งผ้าเช็ดตัวหลังปล่อยหญิงสาวลงจากตัก วันนี้เขามีปาร์ตี้กับแขกพิเศษ ส่วนคนที่ถูกเสพสมมาครบอาทิตย์ หมดความตื่นเต้นสมควรต้องกลับบ้าน แต่ท่านฉีกเสื้อผ้าหนูหมดแล้ว เจ็ดวันเต็มที่ไม่มีผ้าสักชิ้นปิดกาย ต้องบำเรอเขาอย่างเร่าร้อน ถูกทำร้ายเมื่อพูดจาไม่เข้าหู ดาหวันไม่กล้าเรียกอดุลด้วยคำอื่นนอกจากท่าน รอยแผลบนใบหน้าและมุมปากทำให้ขยาด อดุลโยนซองสีน้ำตาลใบเล็กขึ้นมาบนเตียง เดี๋ยวจะมีคนเอาเสื้อผ้ามาให้ ส่วนนั่นฉันให้ทิป อดุลพูดทั้งหมดก่อนเดินเข้าห้องน้ำ ดาหวันกำซองสีน้ำตาลไว้แน่น แค่อึดใจแม่บ้านมาเคาะประตูสองสามครั้งก่อนเปิดเข้ามา นี่ชุด รีบแต่งตัวให้เสร็จในห้านาที รถที่จะไปส่งมาจอดรอข้างล่างแล้ว อย่าอ้อยอิ่ง ถ้าท่านอาบน้ำเสร็จแล้วยังออกมาเห็นเธอจะหาว่าฉันไม่เตือน ดาหวันสะท้อนใจ คนพวกนี้เห็นเธอเป็นอะไร กระทำย่ำยีแล้วถีบหัวส่ง ใจจริงก็ไม่คิดจะอยู่จนอดุลอาบน้ำเสร็จ รีบหยิบเสื้อผ้าชุดใหม่ มองดูแล้วได้แต่สะอื้น เธอไม่ต่างไปจากผู้หญิงอย่างว่าเลย เร็วๆ รถรอนานแล้วนะ แม่บ้านโวยวายจากบันไดชั้นล่างเมื่อเห็นดาหวันเดินลงมาช้าๆ คนถูกเร่งก้าวได้ไม่เร็วนัก กลางกายระบมทุกย่างก้าวทำให้เจ็บแปลบ ชักช้า กะจะรอท่านมาเรียกเหรอ อย่าหวังสูงนักเลย ท่านไม่เคยเรียกใช้ซ้ำ รีบรักษาตัวให้หาย จะได้ไปขายคนอื่นต่อ แม่บ้านพูดขณะดึงแขนหญิงสาวให้ขึ้นรถ ก่อนจะปิดประตูยังสั่งคนขับว่าให้รีบพาเธอออกไป ก่อนแขกพิเศษกับผู้หญิงชุดใหม่จะมาถึง ดาหวันกำซองเงินไว้น้ำตาคลอตลอดทาง จนรถจอดสนิทที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ถึงแล้วก็รีบๆลงไปสิ ชายคนขับหันมาไล่เมื่อเห็นเธอนั่งมองบ้านแต่ไม่ยอมลง ไม่แปลกใจที่คนขับรถมาส่งที่บ้านของชาญ เธอรู้แล้วว่าเจ็ดวันในขุมนรกเกิดขึ้นเพราะเขา อยากปลอบใจตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำ เขาให้อภัยกับเรื่องที่ผ่านมาตั้งนานแล้ว ยืนมองเข้าไปในบ้าน เห็นรถคันนั้นจอดอยู่ มันไม่ได้ถูกขโมย แค่ทำหน้าที่พาเธอไปส่งให้อดุล ดาหวันสะอื้นแต่พยายามฝืนกลั้นน้ำตาเดินเข้าบ้าน ไม่เห็นชาญอยู่ที่ชั้นล่าง จึงพยุงตัวเองขึ้นชั้นบน อยากเปิดอกคุยกับเขาให้ชัดเจนว่าเธอถูกทำร้ายจนสภาพเป็นแบบนี้ เพียงพอกับความผิดในอดีตหรือยัง แต่ก็ต้องน้ำตาไหลกว่าเก่า <laughs> เฮีย จะเลียก็เลียดี ๆ อย่าเอาหนวดมาถูแบบนี้สิ คนบ่นแยกไม่ออกว่าตัวเองเสียวหรือจั๊กจี้ อ๊ะ อุ๊ย เฮีย เอาอีกแล้วนะ อ้าย แล้วชอบหรือเปล่า ชาญเงยหน้าเลียรอบปาก อารมณ์ดีเมื่อเห็นเจ้าของต้นขาอ่อนที่เขายึดไว้นอนระทวยบิดสะโพก อืม เฮีย เอาสักทีสิ ทรมานอยู่นั่นแหละ อ๊า เธอร้องดังขึ้นเมื่อถูกตอเคราไถครูดกับเนื้ออ่อนเป็นการลงโทษ ชาญมุ่งมั่นทำรัก เสียงดังเปิดเผยจนดาหวันที่ยืนฟังอยู่หน้าห้องหลุดร้องไห้โฮ ขณะที่เขาส่งเธอลงนรก ตัวเองกลับมีความสุขกับผู้หญิงอื่น เกือบสิบห้านาทีผ่านไป ทั้งคู่พากันเดินหน้าตึงออกมา เหตุเพราะมีส่วนเกินมายืนขัดความสุขจนหมดสนุก อีนี่เป็นใครเฮีย ก็แค่ของใช้แล้ว